คุณเคยรู้สึกไหม ว่ามีบางวันที่ท้องฟ้าเหมือนเปิดออกเพื่อคุณโดยเฉพาะ วันที่แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องลงมาอย่างอ่อนโยนลมพัดแผ่วเบา และเสียงระฆังวัดดังก้องอยู่ในใจเหมือนเป็นสัญญาณจากสวรรค์ วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือวันนั้นเอง วันซึ่งพลังแห่งจักรวาลเปิดประตูบุญประตูโชคลาภ และพลังแห่งความมั่งคั่งให้หลั่งไหลมาสู่ผู้มีศรัทธา หากวันนี้คุณกำลังอธิษฐานขอความสงบขอความร่ำรวย หรือเพียงแค่ต้องการเห็นแสงสว่างในชีวิตอีกครั้ง ขอให้คุณหลับตาหายใจลึกๆแล้วฟังด้วยหัวใจที่สงบ เพราะบางที วันนี้อาจเป็นวันของคุณ วันที่บุญและพรจากจักรวาลเริ่มเคลื่อนไหวในชีวิตของคุณ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ใจสงบ Audio สถานที่แห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงช่องเสียงสวดมนต์ธรรมดา แต่คือเส้นทางแห่งความสงบ และพลังศรัทธาที่จะพาคุณกลับมาพบกับตัวเอง ที่นี่เราเชื่อว่า เสียงแห่งศรัทธามีพลังมากกว่าคำพูดใดๆ มันสามารถปลอบประโลมจิตใจเรียกพลังบุญ และเปิดประตูโชคลาภให้ชีวิตไหลลื่น ทุกบทสวดทุกเสียงระฆังทุกคำภาวนาถูกคัดสรรด้วยความตั้งใจ เพื่อให้คุณได้รับพลังบุญ และแรงบันดาลใจอย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหาที่พักใจที่ที่คุณสามารถนั่งฟังอย่างสงบปล่อยวางความวุ่นวายแล้ว ให้เสียงแห่งธรรมพาคุณเข้าสู่ความสว่างในใจ ที่นี่คือคำตอบของคุณ ขอให้คุณตั้งจิตให้มั่นฟังด้วยความศรัทธาแล้วปล่อยให้ใจสงบ นำพาคุณไปสู่เส้นทางแห่งบุญพร และความมั่งคั่งในชีวิต เช้าวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อแสงแรกของดวงอาทิตย์แตะขอบฟ้านั่นคือช่วงเวลาที่ฟ้าดินสั่นสะเทือน ด้วยพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงพลังงานของจักรวาลกำลังเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ เปิดประตูแห่งบุญ และส่งคลื่นพลังโชคลาภมายังทุกผู้คนที่มีจิตตั้งมั่นในศรัทธา วันนี้ถือเป็นวันที่ฟ้าเปิดดินเปิดใจเปิด วันที่ผู้คนทั่วสารทิศเชื่อว่าหากได้ตั้งจิตภาวนาในช่วงเวลานี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ยินเสียงของหัวใจ และนำทางให้ชีวิตเดินไปในหนทางแห่งความสำเร็จความมั่งคั่ง และความสุขอันยั่งยืน บทสวดที่กำลังจะเริ่มนี้มีชื่อว่า บทสวดเรียกทรัพย์โชคลาภและสิริมงคล เป็นบทสวดโบราณที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนว่ากันว่าเป็นมนตราแห่งโชค ที่เมื่อใครได้ฟัง หรือสวดด้วยใจศรัทธาเต็มเปี่ยม จะเกิดพลังสั่นสะเทือนในระดับจิตวิญญาณทำให้พลังบุญ และพลังเงินทองไหลเวียนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ขอให้เงินทองหลั่งไหลดั่งสายน้ำ ขอให้การงานมั่นคง ขอให้มีโชคลาภจากทุกทิศ ขอให้ชีวิตรุ่งเรืองดั่งแสงทองแห่งอรุณ ถ้อยคำเหล่านี้ไม่ใช่แค่คำภาวนา แต่คือการปลุกพลังภายในของเราให้ตื่นขึ้น เมื่อเสียงสวดเริ่มต้นความถี่ของเสียง และจังหวะของคำบาลี จะสะท้อนเข้ามาในใจเกิดเป็นคลื่นพลังที่ละเอียดอ่อนเชื่อมโยงจิตของผู้สวด เข้ากับพลังจักรวาลอันไม่มีที่สิ้นสุด ลองหลับตาแล้วฟังอย่างเงียบสงบ คุณจะรู้สึกได้ถึงลมหายใจที่เริ่มเบาขึ้นหัวใจที่เต้นช้าลง และความรู้สึกอบอุ่นแผ่วเบาเหมือนมีแสงบางอย่างแผ่ซ่านจากภายในอกออกไปทั่วร่างกาย พลังแห่งบุญกำลังเริ่มเคลื่อนไหว เสียงของบทสวดนี้เป็นเหมือนเสียงเรียกของสวรรค์ มันไม่ได้เรียกเพียงโชคดีทางวัตถุ แต่เรียกให้จิตเราตื่นรู้เรียกให้เรากลับมารู้คุณค่าของสิ่งที่มีเรียกให้เราเชื่อในกฎแห่งเหตุและผล เมื่อใจเป็นบุญสิ่งดีจะเกิดเมื่อใจสงบความสำเร็จจะมา ในทุกวรรคของบท สวดจะมีการกล่าวถึงเทพเทวาพระอินทร์พระพรหมและพญานาคราช ผู้รักษาทรัพย์แห่งฟ้าและดิน ผู้คนเชื่อว่าท่านเหล่านี้จะมาปกปักรักษา เปิดทางให้การเงินการงาน และการใช้ชีวิตเป็นไปด้วยความราบรื่น และทุกครั้งที่สวดจบหนึ่งรอบคือการ เปิดประตูแห่งโชค หนึ่งบานในชีวิตของเรา นะโมพุทธธรรมสังฆลาภังภวันตุเม มะมหาโชคัง มะมหาลาภัง มหาสิริมังคลา ประโยคนี้คือหัวใจของบทสวด เป็นการขอพรให้พลังงานแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หนุนดวงชีวิต ให้มั่งมีและอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองการค้าขาย หรือความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างล้วน ได้รับการส่งเสริมจากพลังบุญนี้ทั้งสิ้น เมื่อเสียงสวดดำเนินไปเรื่อยๆ จะเกิดจังหวะที่ซ้ำแต่ไม่จำเจ เหมือนคลื่นทะเลที่ซัดเข้าหาฝั่งทีละระลอก ยิ่งฟังยิ่งสงบยิ่งฟังยิ่งรู้สึกถึงความอุดมในใจ และนั่นเองคือจุดที่พลังงานแห่งโชคลาภเริ่มรวมตัว หลายคนที่เคยสวดบทนี้เล่าว่าหลังจากตั้งใจฟังหรือสวดครบหนึ่งชั่วโมง จะรู้สึกเหมือนมีสิ่งดีๆเข้ามาอย่างไม่คาดคิด บางคนปิดดีลงานใหญ่ได้ง่ายดาย บางคนได้เงินคืนจากหนี้ที่คิดว่าหมดหวัง บางคนแค่รู้สึกว่าใจเบามีพลังกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ทั้งหมดนี้คือสัญญาณของพลังบุญที่ทำงาน ในคำสอนของครูบาอาจารย์เก่าๆมักกล่าวไว้ว่า บุญไม่ได้เกิดจากการขอ แต่เกิดจากการเปลี่ยนภายในใจเราเอง ดังนั้นเมื่อคุณฟังบทสวดนี้ อย่ามองว่ามันคือการวอนขอ แต่ให้มองว่ามันคือการปรับคลื่นพลังของจิตให้ตรงกับจักรวาล เมื่อใจคุณเป็นคลื่นของความกตัญญูความศรัทธา และความเมตตา จักรวาลจะตอบกลับด้วยสิ่งที่คุณปรารถนา ลองสังเกตดูสิ ในช่วงที่คุณรู้สึกสงบที่สุดเสียงในหัวจะค่อยๆเงียบลง ความกังวลเกี่ยวกับเงิน หรืออนาคตจะเบาบางไป แทนที่ด้วยความรู้สึก มั่นใจอย่างไม่มีเหตุผล ว่าทุกอย่างจะดีขึ้น และนั่นแหละ คือสภาวะที่พลังบุญเริ่มทำงานจริงๆ เสียงสวดที่คุณได้ยินในวิดีโอนี้ถูกจัดเรียงตามหลัก จังหวะแห่งพลังบุญ Rhythm of Merit โดยแต่ละช่วงจะค่อยๆ ปรับคลื่นพลังในหู และสมองให้เข้าสู่สมดุล ระหว่างสมาธิ และการรับรู้ เมื่อคุณอยู่ในภาวะนี้ ร่างกายจะผ่อนคลายจิตจะเปิด และพลังแห่งโชคลาภจะเริ่มเข้ามาอย่างเงียบๆ ขอให้การค้าขายเจริญรุ่งเรือง ขอให้เจ้านายเมตตา ขอให้ผู้ใหญ่ให้โอกาส ขอให้การลงทุนมีกำไร ขอให้โชคลาภหลั่งไหลจากทุกทิศทุกทาง ถ้อยคำเหล่านี้คือเสียงเรียกแห่งบุญ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทำอาชีพอะไรฟังบทนี้ ด้วยใจสงบคุณจะสัมผัสได้ถึงพลังของการเริ่มต้นใหม่ พลังที่ไม่ต้องเร่งไม่ต้องแสวงหาแต่จะมาถึงเมื่อใจพร้อม เมื่อบทสวดเดินทางมาถึงช่วงท้าย จะมีการถวายผลบุญแด่พระรัตนตรัยเทพเทวา และพญานาคราช เพื่อให้พลังบุญขยายออกไปสู่ทุกชีวิตที่เรารัก ให้ครอบครัวมีสุขภาพดีให้พ่อแม่ยิ้ม ได้ให้ชีวิต เรามีแต่สิ่งดีงามเข้ามา เพราะบุญแท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เราครอบครอง แต่คือแสงที่เราแบ่งปันออกไป และเมื่อแสงนั้นออกจากใจเรามันจะย้อนกลับมาในรูปแบบของโชคลาภความเมตตา และความสำเร็จที่เกินคาด ดังนั้นเช้าวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบ นี้ ขอให้คุณตั้งจิตนิ่งๆ ปล่อยให้เสียงบทสวดนำทาง ไม่ต้องคิดไม่ต้องคาดหวังแค่เชื่อ และอยู่กับปัจจุบัน เพราะวันนี้ ฟ้าเปิดดินเปิดใจเปิด และโชคลาภทั้งปวงกำลังเดินทางมาหาคุณแล้วคำอธิษฐานเหล่านั้นถูกกล่าวซ้ำอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เพื่อการขอ แต่เพื่อให้ใจของเราปรับสั่นคลื่นไปในระดับเดียวกับความกตัญญูและความสมบูรณ์ เมื่อจิตนิ่งเสียง สวดจะกลายเป็นพลังงานบริสุทธิ์ เมื่อศรัทธามั่นคงบุญ และพรจะเริ่มเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆภายในชีวิตของเรา เพียงแค่คุณหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วปล่อยให้เสียงแห่งบทสวดนำทาง คุณจะรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่อบอุ่นแผ่วเบา แต่แน่นลึกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เหมือนแสงแรกของอรุณรุ่งที่ค่อยๆส่องผ่านก้อนเมฆแล้วตกกระทบที่หัวใจของคุณอย่างอ่อนโยน ทุกถ้อยคำในบทสวดนี้เปรียบเหมือนคลื่นเสียงแห่งความศรัทธา มันจะค่อยๆชะล้างความกังวลความเศร้าความไม่มั่นคงในใจให้จางหาย แทนที่ด้วยความสงบ และความมั่นใจ ว่าชีวิตกำลังได้รับการนำทาง โดยพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเอง ขอให้เงินทองหลั่งไหลดั่งสายน้ำ ขอให้ชีวิตมีแต่ความราบรื่น ขอให้จิตใจเป็นสุข และมีปัญญาเห็นทางแห่งความสำเร็จ เมื่อเราสวดมนต์หรือฟังด้วยหัวใจที่ตั้งมั่น จิตของเราจะเริ่มรวมศูนย์ไม่วอกแวกไม่ไขว้เข ในช่วงเวลานั้นเองพลังของบุญจะก่อรูปขึ้นภายในใจ และนั่นคือช่วงเวลาที่โชคลาภความสำเร็จ และความสุขเริ่มเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้ เสียงบทสวดเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมเรากับจักรวาล ทุกจังหวะของคำบาลี ทุกเสียงลมหายใจล้วน เป็นพลังสั่นสะเทือนที่ปลุกจิตให้ตื่นรู้ ให้เรากลับมารู้ว่าแท้จริงแล้ว เรามีทุกอย่างอยู่แล้วภายในตัว เรามีความสุขอยู่ในใจเพียง แต่บางครั้งเราลืมที่จะมองเห็นมัน เมื่อคุณฟังต่อเนื่องไปเรื่อยๆ คุณจะเริ่มสัมผัสได้ถึงพลังแห่งการยอมรับ ยอมรับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นยอมรับปัจจุบัน และเปิดใจต้อนรับสิ่งดีที่กำลังจะมาถึง การยอมรับคือประตูแห่งปาฏิหาริย์ เพราะเมื่อเราไม่ต่อสู้กับสิ่งใดชีวิต ก็เริ่มไหลลื่นอย่างธรรมชาติ เสียงบทสวด นะโมพุทธธรรมสังฆลาภังภวันตุเม จะค่อยๆ ปรับจิตของคุณให้อ่อนโยนขึ้นสว่างขึ้น ให้ความเหนื่อยความทุกข์ความหนักอึ้งค่อยๆ คลายตัว ราวกับว่าความเศร้ากำลังถูกแทนที่ด้วยแสงทองแห่งอรุณ ในขณะที่คุณฟังลองนึกถึงภาพชีวิตที่คุณต้องการ บ้านที่อบอุ่นสุขภาพที่แข็งแรงธุรกิจที่เจริญรุ่งเรือง หรือเพียงแค่รอยยิ้มของคนที่คุณรัก จากนั้นให้คุณส่งความปรารถนาดีออกไปพร้อมกับเสียงสวดนั้น เพราะพลังแห่งความดีเมื่อถูกส่งต่อมันจะย้อนกลับมาในรูปแบบของพรที่คุณคู่ควร หลายคนเชื่อว่าช่วงเวลานี้คือช่วงฟ้าเปิดทางบุญ เมื่อใจเรานิ่งเสียงบท สวดจะกลายเป็นคำอธิษฐานที่จักรวาลได้ยิน และเมื่อเสียงนั้นสอดคล้องกับพลังแห่งศรัทธาสิ่งดีงาม ทั้งหลายจะเริ่มต้นเดินทางมาหาเรา อย่ากังวลหากคุณไม่เข้าใจทุกคำในบทสวด เพราะพลังของบทนี้ไม่ได้อยู่ที่ภาษาแต่อยู่ที่แรงสั่นของศรัทธาที่เกิดจากใจของคุณ เพียงฟังด้วยใจที่อ่อนโยนตั้งมั่น และรู้สึกขอบคุณ จักรวาลจะตอบรับในแบบที่คุณไม่คาดคิด เมื่อเสียงสวดดำเนินไปถึงจุดสงบที่สุด คุณจะสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่เปลี่ยนไป เหมือนเมฆหมอกในใจเริ่มจางลงเหมือนมีลมหายใจใหม่เข้ามาเติมเต็ม และในขณะนั้นเอง ความสุขแท้จะเผยตัวออกมาอย่างเงียบๆ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบ ไม่ใช่เพียงวันธรรมดา แต่คือวันแห่งการเริ่มต้นใหม่ วันที่คุณสามารถปล่อยวางอดีต และเปิดใจรับสิ่งดีที่กำลังจะเข้ามา เพียงแค่คุณตั้งใจฟังด้วยหัวใจ และปล่อยให้พลังแห่งเสียงสวดพาคุณไป คุณจะรู้ว่า บุญไม่เคยหายไปไหนมันเพียงรอให้คุณเปิดประตูต้อนรับ ขอให้วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของวันเวลาแห่งความสุขความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ ให้ทุกคำอธิษฐานของคุณกลายเป็นความจริง และให้แสงทองแห่งอรุณในวันนี้ส่องนำทางชีวิตคุณไปสู่หนทางแห่งความสงบ และปิติที่ยั่งยืน เมื่อคุณฟังบทสวดนี้จนจบแล้ว หัวใจของคุณรู้สึกอย่างไรบ้าง รู้สึกเบาขึ้นไหม หรือคุณสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูด มีบางคนบอกว่า หลังจากตั้งใจฟังบทนี้ พวกเขารู้สึกเหมือนได้ปล่อยวางสิ่งหนักในใจเหมือนได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง บางคนบอกว่าอยู่ดีๆ โอกาสดีๆ ก็เข้ามาในชีวิตแบบไม่ทันตั้งตัว และบางคนแค่รู้สึกว่าใจสงบขึ้น ซึ่งนั่นก็คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากจักรวาลแล้ว แล้วคุณล่ะ ในช่วงเวลาที่เสียงบท สวดกำลังดังก้องอยู่ในหัวใจ คุณคิดถึงใครเป็นคนแรก คุณอยากส่งพรนี้ให้กับใครที่สุดในชีวิต ลองพิมพ์ชื่อของเขาหรือเธอไว้ในช่องคอมเมนต์ เพื่อส่งพลังบุญนี้ต่อไปให้ถึงพวกเขา เพราะเมื่อคุณแบ่งปันพลังดีพลัง นั้นจะย้อนกลับมาหาคุณในรูปแบบของโชคลาภและความสุขที่ไม่สิ้นสุด หรือถ้าคุณรู้สึกถึงสัญญาณดี หลังจากฟังจบ เช่นมีคนติดต่อมา งานที่ค้างคาเริ่มเดินหน้า หรือแค่รู้สึกสงบในใจมากขึ้น ลองเล่าเรื่องของคุณไว้ใต้คลิปนี้สิครับ เรื่องราวของคุณอาจกลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้ใครอีกหลายคนได้เริ่มต้นฟังบทนี้ด้วยหัวใจที่เปี่ยมศรัทธา ขอให้พลังบุญจากบทสวดวันนี้ส่งผลให้คุณและทุกคนที่คุณรัก มีแต่ความสุขความเจริญ และโชคลาภไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เมื่อเสียงสุดท้ายของบทสวดจบลง จิตใจของเราก็เหมือนได้ชำระล้างเหมือนได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งในแสงอ่อนของรุ่งอรุณ วันนี้ วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบ คือวันแห่งการเปิดพลังจักรวาล วันแห่งการเริ่มต้นสิ่งดีๆ ที่จะไหลเข้ามาในชีวิตของผู้ที่มีศรัทธา ขอให้คุณเชื่อเถอะว่าทุกคำสวดที่ออกจากใจไม่เคยสูญเปล่า พลังของมันกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในทุกลมหายใจของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานสุขภาพหรือความรัก ทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลาย และเติบโตด้วยแสงแห่งบุญที่คุณได้สร้างในวันนี้ จงถือว่าวันนี้คือวันเริ่มต้นใหม่ของชีวิต ขอให้คุณมีพลังที่จะทำสิ่งดีๆต่อไป ให้ใจสงบให้ศรัทธามั่น และให้พลังแห่งบุญนำทางชีวิตคุณไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ คนพนมมือหากคุณรู้สึกถึงพลังแห่งความสงบ และโชคลาภจากคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์ และกดติดตามช่อง ใจสงบ Audio เพื่อให้บทสวดบทภาวนา และเสียงแห่งศรัทธานี้ ได้ส่งต่อพลังบุญไปถึงผู้คนอีกมากมาย เพราะเมื่อคุณแบ่งปันเสียงแห่งบุญ บุญนั้นจะย้อนกลับมาหาคุณในรูปแบบของสิ่งดีงามเสมอ ในคลิปถัดไปเราจะพาคุณไปรับพลังจากวันพิเศษอีกวันหนึ่ง วันที่ สิบสอง เดือน สิบ พญานาคเปิดขุมทรัพย์แห่งโชคลาภ วันที่พลังแห่งนาคาธิบดีเคลื่อนไหว เพื่อเปิดประตูทรัพย์ และพรจากสวรรค์ให้กับผู้มีศรัทธา อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อไม่พลาดช่วงเวลามงคลนั้นนะครับ ขอให้คืนนี้คุณนอนหลับด้วยใจสงบ และตื่นขึ้นในวันใหม่ที่เต็มไปด้วยแสงแห่งบุญความมั่งคั่ง และโชคลาภที่หลั่งไหลไม่สิ้นสุด สาธุสาธุสาธุคนพนมมือ